สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับก็มาบันทึกคลิปช่องนี้สักเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยได้มาทักทายกันเลยนะครับส่วนใหญ่จะไปลุยช่องใหญ่นะครับเพราะว่าการกระจายข่าวการอะไรมันเข้าถึงมากกว่านะครับเพราะว่าช่องใหญ่ผมนะครับผู้ติดตามประมาณ 60,000 นะครับก็คือมันจะไปได้เร็วกว่านะครับแต่ว่าช่องนี้เป็นช่องสำรองยังไงก็ต้องมาทำคลิปลงนะครับก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้มาทบทวนนะครับเหรียญ5 บาทนะครับที่ผมรับซื้อสูงสุดนะครับ สูงถึง 5,000 บาทนะครับซื้อ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2558 นะครับเหรียญนี้อยู่ในตลับแบบนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่เหรียญหาง่ายอย่างแน่นอนนะครับมีส่งมาถามผมเรื่อยนะครับว่า แบบนี้หรือเปล่าที่รับซื้อนะครับเป็นเหรียญแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับเหรียญ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อโลหะคนละเนื้อกันนะครับเนี่ย เหรียญปกตินะครับอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับสูงสุดเหรียญละ 5,000 นะครับสวยๆซื้อจริงแน่นอนนะครับ 5,000 บาทนะครับคุณสมบัติของเหรียญที่ผมรับซื้อมีอะไรนะครับเป็นเหรียญ5 บาทสีทองนะครับสีทองเป็นแบบไหนนะครับสีทองก็คือเป็นเหรียญ5 บาท ที่มีสีเหมือนเหรียญ2 บาทนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญ5 บาทที่มีสีเหมือนเหรียญ2 บาทนะครับทำไมถึงมีสีเป็นเหมือนเหรียญ2 บาทเพราะว่า เหรียญตัวเปล่าของเหรียญ2 บาทนะครับหลุดไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญ5 บาทนะครับแล้วก็เกิดการประทับการปั๊มการตีเหรียญ เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขอใช้คำว่าปั๊มเหรียญออกมาก็แล้วกันนะครับปั๊มเหรียญออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับตัวเปล่าของเหรียญ2 บาทนะครับ เข้าไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญ5 บาทนะครับแล้วก็ปั๊มออกมานะครับ ได้เป็นเหรียญ5 บาทสีทองนะครับอันนี้คือสแกนเรียบร้อยตรวจสอบเนื้อโลหะเรียบร้อยนะครับเป็นเหรียญแท้เป็นเหรียญ error coin ผิดพลาดจริงๆนะครับออกเกรดโดยบริษัทสยามคอยนะครับสแกนเนื้อโลหะเห็นไหมครับมีเปอร์เซ็นต์นะครับคิวโปมีนิกเกิลน้ำหนักนะครับ 3.99 กรัมนะครับน้ำหนักเท่ากับเหรียญ2 บาท เหรียญนี้นะครับอันนี้สังเกตจุดสังเกต2จุดเลยนะครับอันดับแรกท่านดูที่สีก่อนดูที่สีของเหรียญ5 บาทก่อนนะครับถ้าสีมันแปลกๆสีมันเหมือนกับเหรียญ2 บาทนะครับ ให้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปใช้อันดับต่อไปที่เราตรวจสอบก็คือตรวจสอบน้ำหนักตรวจสอบขนาดนะครับขนาดเนี่ย จะเล็กกว่าเหรียญ5 บาทแต่ว่าจะใหญ่กว่าเหรียญ2 บาทเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญแท้แน่นอนนะครับเหรียญนี้ที่ผมได้มานะครับ FC จังหวัดชลบุรีส่งมาขายเมื่อประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับต้นปีใหม่เลยนะครับ ซื้อมาในราคาเหรียญละ 2,500 บาทตอนนั้นนะครับก็ตอนนี้นะครับปรับราคาให้สูงขึ้นนะครับสวยๆผมซื้อสูงสุดเหรียญละ 5,000 นะครับน้องเขาบอกว่าเหรียญเนี่ย พ่อค้าร้านขายของชำทอนมาให้เขานะครับเขานึกว่าพ่อค้านึกว่าเป็นเหรียญ2บาทแล้วน้องเขาก็ส่งมาให้ผมดูนะครับถามว่าพี่เหรียญนี้ error coin ไหมรับซื้อไหมผมบอกว่าถ้าเป็นเหรียญแท้ผมซื้อนะครับน้องเขาก็ส่งมาให้ตรวจสอบโอเคนะครับตรวจสอบเบื้องต้น เป็นเหรียญ error coin นะครับผมก็ เวลาต่อมาผมก็ได้นำไปส่งเกรดนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ5บาท ปั๊มบนเนื้อบนโลหะของเหรียญ2บาทนะครับชัดเจนนะครับเนี่ย5บาทชัดเจนนะครับ5บาทปีพ.ศ. 2558นะครับเป็นสี เหมือนเหรียญ2บาทนะครับ ไม่ได้เวอร์นะครับไม่ใช่นิยายนะครับอันนี้ของจริงนะครับเหรียญในมือผมก็เหรียญจริงส่งมาขายได้จริงนะครับซื้อจริงพบเจอจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นเหรียญแท้จริงๆนะครับออกโดยสยามคอยตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ AU 55 Mint Error นะครับ Stuck on เนี่ย Planet นะครับ ผิดเนื้อนะครับ น้ำหนัก 3.99 กรัมนะครับซึ่งปกติเหรียญ5บาทจะน้ำหนักอยู่ที่ 6.00 กรัมนะครับ นี่นะครับก็เป็นแนวทางในการสังเกตแล้วกันนะครับแล้วก็ ถ้าใครเจอหรือใครมีแบบนี้ก็ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับก็มาคุยราคากันนะครับราคาพอใจก็คือรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้ ผมรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเป็น5บาทปี52ปี58แบบธรรมดายังไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแบบนี้นะครับ5บาท สีทองนะครับสีเหมือนสีเหรียญ2บาทนะครับรับซื้อแน่นอนนะครับสูงสุด 5,000 บาทซื้อจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยนะครับ SaranromCoinChannel แล้วก็ SaranromOfficial นะครับช่องนี้นะครับต่อไปผมก็จะมีการอัปเดตราคาเหรียญในกลุ่มซื้อขายนะครับซึ่ง ก็ได้รับชมกันไป บ้างแล้วนะครับคลิปล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับก็คือ มีการลงขายเหรียญผมก็จะมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าในกลุ่มซื้อขายราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็กำลังทำคลิปต่อๆไปอยู่นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นข้อมูลในการ รับชมนะครับในการเก็บสะสมเหรียญประเภทไหนที่มีการลงขายราคาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับในคลิปต่อๆไปก็จะพยายามทำเนื้อหาให้มันหลากหลายแล้วก็ ท่านผู้ชมได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับก็ผมเน้นเรื่อง ประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือเป็นคลิปที่ได้ความรู้จริงๆนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ